ใส่ปลาหมึก ใส่ปลาหมึกแกงหน่อไม้ ข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องครับ แซ่บๆนำกัน นี่เห็นบ่ปลาหมึกนี่ คืออยากกินนี่ กินผู้เดียวแซ่บๆเบิ่ง ข้าวเหนียวคือเก่า อืมแซ่บ แซ่บถูกใจ มาเด้อพี่น้องเด้อ จ้ำแจ่ว อือหือ ฮ้อนๆ อืม อืม อากาศร้อนร้อน จ้ำแจ่วแจ่วอัน แจ่วแม่ แจ่วตาแดง บ่พี่น้อง แซ่บ อืม อืม หน่อไม้ ฮ้อนๆ อืม หน้าแดงบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง อากาศมันอ้าว <coughs> อากาศอ้าวคัก อ่ามากินอยู่ในร่มนี่ อืม บักบวบ พริกหลอ พริกบ้าน คิดอยากเมนูนี่ กินยามใดคนบ่ค่อยเบิ่งเลยเป็นเมนูที่คนบ่มักเบิ่งแกงหน่อไม้นี่ แต่ผมอยากกิน หากับข้าวมากินนำกันเด้อ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกำลัง ทุกคนเดินทางกลับบ้าน มา สวัสดีปีใหม่ไทย เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อพี่น้องครับผม เดินทางปลอดภัย กลับถึงภูมิลำเนาอย่างปลอดภัย เฮ็ดงานทางไกล คือพ่อเจ้าของ อืม สมัยนั้นเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ ลำบากลำบาก โอ้ยสิได้เงินเขา ค่าเช่าห้อง ค่าน้ำค่าไฟ ไปเฮ็ดงานก็นั่งแท็กซงแท็กซี่ไปวินมอไซค์ เงินเดือนหมื่นกว่าบาท เหลือเก็บ เหลือเก็บเหลือใช้ เดือน สองสามพัน ปลาหมึก เราเห็นบ่ แซ่บ ค่ารถก็แพงกลับบ้าน อืม บ่แม่นอั่น หมอชิต คนละสี่ห้าร้อยหรือว่าพี่น้อง บางคนก็ตกรถ รถมันเต็ม คนหลาย คนอยากกลับบ้านหลาย อืม บ่กลับก็บ่ได้แล้วเนาะ ลูกเต้าท่าอยู่เรือนเนาะพี่น้อง หยุดอยู่ดอก สามสี่มื้อ ก็พอมีแรงอยู่เด้ได้กลับบ้านก็ได้ อืม อืม แซ่บ มันก็แจ่วเข้ากันครับ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกนี่ สุดยอดเด้อพี่น้อง ปลาหมึกแห้ง เข้ากัน เข้ากันสุดๆแหละ แซ่บเลย ลองเอา ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ อากาศดี ร้อนอยู่แต่หั้นมัน แบบว่ามันก็ได้วิ วิตามินน่ะบ่ร้อนแบบตับแตกแรงนะครับผมพี่น้อง แต่ปอนน่ะเป็นคนขี้ร้อนซื่อๆ มันเป็นพี่น้องก็สิเป็นธรรมดา ก็ห่มอยู่ อืม กินง่ายๆกินสั้นเขาขออภัยหลายๆนะครับ มันกินแนวนี้มันคือบ้านบ้านนอกบ้านนอกกินแล้วแซ่บนะครับพี่น้องกินแบบ สไตล์เจ้าของโลดขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อกลับบ้านปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะครับ กลับมาบ้านเจ้าของมาเอากำลังใจเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ปังปอนด์เมียนด้วยครับ ไปนะครับผมพี่น้องสวัสดีครับ